One, two, one, two, three, four.
ขอกราบเรียนเชิญคุณหมอณรงค์พุ่มโพงามครับ
ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับกับผมหมอณรงค์พุ่มโพงามประธานกิตติมศักดิ์ของบริษัทกินแกน และก็ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์โสมคน หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ ขอยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านครับ ครับ ผมในฐานะที่ปรึกษาประธานที่ปรึกษาของบริษัทกินแกนนะครับผมกับอาจารย์อารักษ์ประยูรอนุเทพนะครับเพราะว่าท่านอาจารย์ประยูรอนุเทพเนี่ยครับ เป็นคนอ่าเป็นคนดีมากครับเป็นหนุ่มไฟแรงด้วยครับมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลเป็นคนกล้าได้กล้าเสียและก็เป็นคนโปร่งใสแล้วก็มีความจริงจังและจริงใจนะครับอ่าผมก็เลยถึงร่วมอ่าครับ ร่วมกับท่านนะฮะมาผลิตโสมคนซึ่งโสมคนเนี่ยครับเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย ไม่มีใครกล้า ใส่โสมคนนะฮะเพราะที่ไม่กล้าเพราะอะไรฮะเพราะว่าผม ไปสัมผัสมาสี่สิบปี ผมอยู่กับโสมคนนี้มาสี่สิบปีครับผมอยู่บริษัทร้านขายยายี่สิบสองอ่ายี่สิบปียี่สิบสองปีฮะแล้วก็มาเปิดสถานพยาบาลอีกยี่สิบสองปีนะสี่สิบกว่าปีนะแล้วคนอื่นนะฮะกล้าทำไหมฮะโสมคน เพราะว่าโสมคนนี่แหละครับต้องเป็นคนที่มีบุญถึงจะได้ทานถ้าไม่มีบุญไม่ได้ทานนะฮะ บางคนรวยๆนะครับ รวยแบบล้นฟ้านะก็ยังไม่มีโอกาสได้ทานเพราะเหตุใดฮะเพราะว่าต้องมีบุญบารมีถึงจะได้ทานเพราะว่าโสมคนนี่เป็นพืชที่ปาฏิหาริย์นะฮะปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์อย่างไรนะฮะผมจะเล่าให้ฟัง อย่าง ต้นนี้นะครับ ครับต้นต้นใหญ่นี่นะครับ สมัยก่อนนะฮะเมื่อประมาณ ผมต้องเล่าความเป็นมาของโสมคนก่อนนะฮะเพราะว่าโสมคนเนี่ย มีในประเทศจีนประเทศเดียวนะฮะแล้วก็มีสามมณฑลนะฮะมณฑลที่ดีที่สุดนะครับคือคือกิ๊กลิมครับ กิ๊กลิมหรือเก้อหลินนะฮะเป็นมณฑลที่สุดยอดที่สุด แล้วรองลงมาก็คือเหลียวเล่งนะฮะเลี้ยวหลินนะฮะมณฑลเลี้ยวหลินเป็นอันดับสองแล้วก็มณฑลอ่า เหยเหลินกังนะฮะก็หรือว่าเฮกเลงกังนะฮะเป็นอันดับที่สามครับผมไม่เอาครับผมเอา เก้อหลินฮะกิ๊กลิมเนี่ยฮะเป็นสุดยอดเพราะตรงนั้นนะเป็นภูเขาทั้งนั้นเลยฮะภูเขานี่จะ ยาวไปถึงโน่นเลยฮะโซเวียตโซเวียตได้ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมืองจีนได้มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโซเวียตจะต้นเล็กแค่นี้ฮะต้นสั้นๆเล็กๆนะเพราะตรงนั้นพื้นที่ของเขานะคือทองจะน้อยกว่าเพราะภูเขาเนี่ยเป็นทองแล้วเกิดจากธาตุทองเกิดจากธาตุทองแล้วสมัยก่อนเราทำไมไม่รู้จักครับสมัยก่อนก่อนสมัยพระแม่ชูศรีไทเฮานะฮะเก็บได้เท่าไหร่ต้องถวายชูศรีไทเฮาถวายพระราชวงศ์ถวายฮ่องเต้หมดนะฮะไม่มีโอกาสได้ออกมา ให้ใครเห็นเก็บได้เท่าไหร่ต้องถวาย เมื่อไปปั๊บเมาเซตุงขึ้นมา เมาเซตุงก็ ไม่รู้คุณเก็บได้เท่าไหร่ ครับคือเมาเซตุงขึ้นมาก็สถาตัวเป็นประธานาธิบดีคุณเก็บได้เท่าไหร่ครับ ส่ง ต่างประเทศนะเพื่อเอาเงินจีนเอาเงินตราเข้าประเทศนะครับสมัยนั้นครับตัวหนึ่งอย่างนี้นะครับล้านห้าถึงสองล้านบาทตัวละล้านห้าถึงสองล้านนะฮะแล้วก็อันนี้ตัวหนึ่งนะฮะประมาณเจ็ดแสนถึงแปดแสนนะฮะตัวละนะฮะแล้วก็ อันนี้ตัวหนึ่งฮะประมาณ ฮะสามถึงสี่แสนบาทนะฮะอ่าอันนี้ตัวหนึ่งครับก็เป็นหลักหมื่นนะฮะเป็นหลักหมื่นแต่พอ หลังจากนั้นครับ เติ้งเสี่ยวผิง เติ้งเสี่ยวผิงขึ้นมาครับเมาเซตุงเสียชีวิตไปเติ้งเสี่ยวผิงพอเมาเซตุงเสียชีวิตไปครับภรรยาแกกับ อีกสี่คนครับก็สถาตัวตนาตัวเองขึ้นมาเป็นเขาเรียกซี่นางปังครับก็คือสี่คนบริหารก็บีบครับ บีบการกินการอะไรทุกอย่างเนี่ยแย่กว่าเมาเซตุงอยู่ก็ตึ้งเสี่ยวผิงขึ้นมาครับ จับไอ้สี่คนนี้ไปไปขังนะตั้งเสี่ยวผิงก็ขึ้นมาบริหารประเทศปั๊บเปิดประเทศเลย เปิดประเทศให้คนเข้ามาแล้วสมัยก่อนที่แพงเพราะอะไรฮะพอเปิดประเทศปั๊บ อ่าประเทศจีนจากคนหนึ่งนะไม่ไม่ทำให้มีเงินนะครับทำงานคุณจะทำงานยังไงก็กินสามมื้อ จะทำงานหนักเบาก็กินสามมื้อฉะนั้น ต่อมาก็มาถึงตึ้งเสี่ยวผิง ไม่รู้คุณไปเก็บมาสมัยก่อนครับที่แพงเพราะอะไรฮะ คือที่ไปเก็บนี่ฮะที่ไปจับเนี่ยไม่ใช่ว่าไปคนสองคนนะฮะเพราะว่าไปในเขาในป่า ซึ่งพวกนี้นะครับมีชีวิตนะครับนะจะเล่าให้ฟัง ปีหนึ่งหลังจากปีหนึ่งไอ้นี่ก่อนปีนะครับ พอหลังจากปีหนึ่งขึ้นไปแล้วฮะ คือเขาจะเกิดเกิดในซอกเขา ถ้าคุณเข้าใกล้ครับหลบพอหลบไปคุณไปหายังไงก็ไม่เจอ เหมือนกับหอยหลอดฮะที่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 แม่กลองนะฮะเอาปูนขาวไว้หยอดมันโผล่ขึ้นมาคุณต้องรีบจับถ้าไม่จับมันมุดลงไปคุณไปคุยฮะคุยยังไงก็ไม่เจอนี่แหละครับนี่เหมือนกันครับ พอหลบฮะ คุณไปหาไม่เจอฮะ จากปีหนึ่งถึงยี่สิบห้าปี หลบ คุณเข้าใกล้ก็หลบแต่จากยี่สิบห้าปีถึงห้าสิบปีโดดจากซอกนี้ไปซอกหนึ่ง จากห้าสิบปีถึงร้อยปีบินจากเขาลูกนี้ไปเขาครับตัวนี้ที่ผมถ่ายมานะครับใหญ่ที่สุดในประเทศจีนซึ่งสมัยนั้นนะ ประมาณ ประมาณประมาณประมาณสองโลกว่า แล้วเวลานี้เหลือประมาณสามขีดสามขีดไม่ถึงสิบตำลึงฮะถ้าสิบตำลึงนี่สามสิบเจ็ดกรัมสามขีดเจ็ดกรัมครึ่ง ตำอ่าสิบตำลึงนะฮะตำลึงหนึ่งสามสิบเจ็ดกรัมนะฮะแต่นี่ตัวนี้ไม่ถึงไม่ถึงสิบตำลึงฮะประมาณเก้าตำลึง นะประมาณเก้าตำลึง ตัวนี้เอ่อ อะไร อุเทนฮะอุเทนเราเนี่ยจะซื้อถวายในหลวงสิบล้านบาทไม่ขาย นอกจากเก็บจับได้ตัวที่ใหญ่กว่านี้อ่าตัวนี้เก้าตำลึงนะจับได้ตัวสิบตำลึงเขาขายตัวนี้ อ่าขายตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ คือเขาจะเก็บไว้เป็นเขาจะปกป้อหมายถึงว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำชาติ คือสิบล้านยี่สิบล้านก็ไม่ขายคือเก็บไว้นะฮะแล้วก็ ปัจจุบันนี้ฮะที่ลดราคาลงมาเพราะอะไรฮะเพราะสมัยนั้นไปจับนี่ฮะต้องคน ประมาณสิบคนนะครับจับตัวนี้นะฮะ ตอนนั้น อายุประมาณ ประมาณประมาณไปเนี่ย จะต้องมีนายพรานนายพรานที่สี่ห้าคน ทีมงานหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าคนจะต้องมีมือธนูครับเขาเห็นแล้วฮะอยู่ตรงลำโพงนะต้นนั้นใช่ละเขาจะมีมือธนูครับใช้ลวดสลิงฮะยิง พอยิงเสร็จปั๊บเขาต้องเอาด้ายแดงมัดไว้นะฮะแล้วผึ้งนี้ถึงไปขุดเพื่อต้องการเอาราก รากนี่สำคัญนะฮะรากนี่สำคัญเพื่อเอารากนะฉะนั้นทีมงานหนึ่งไปเนี่ยยี่สิบกว่าคนมีนายพรานมีมือธนูมีคนเห็นแล้วก็บางทีบินจากเขานี้ไปเขาหนึ่งเขาจะใช้ลวดสลิง นะเฟี้ยงตะขอเนี่ยเฟี้ยงไปแล้วก็เอาลูกล้อนะล้อไป คือเขาไม่ลงข้างล่างขึ้นข้างบน มันเสียเวลาเขาใช้ลูกล้อ ปรากฏว่าจับตัวนี้ได้นะฮะจากยี่สิบแปดคนเหลือสิบกว่าคนเหลือประมาณสิบสี่คนสิบห้าคน เสียชีวิตตายก็มีตกเหวตายก็มีคือไอ้ตะขอไปครับ พอล้อเข้าไปพอถึงกลางเหวครับไอ้ลวดสลิงมันหลุดไอ้ขอฮะมันหลุดบางทีมันไปเกี่ยวกับไอ้ฝั่งโน้นมันไอ้ต้นไม้กิ่งไม้มันหัก ตกเหวตายกว่าจะเจ็บได้จับได้เหลือสิบกว่าคนครับต้นนี้ แล้วตอนนี้ครับ คือสมัยนั้นครับสมัยมาเซตุงฮะคือว่าคุณไปจับได้สิบตัวก็กินสามมื้อจับได้ยี่สิบตัวก็กินสามมื้อจับได้ตัวนึงก็กินสามมื้อ เขาจับได้ตัวหนึ่งสองตัวก็กลับ คือจับให้เมื่อยทำไมฮะเพราะต้องไปกลางคืนเพราะกลางคืนนะโผล่ขึ้นมาใบเขาจะเหมือนกับมือคนฮะ ขึ้นมากินน้ำค้าง นะส่วนนี้เป็นส่วนบนนะฮะ ครับส่วนนี้ฮะเป็นส่วนบนนะฮะ อันนี้เป็นรากแล้วเวลาจับได้เนี่ยเขาต้องขุดรากออกมาให้หมดนะฮะรากรากนี่สำคัญนะฮะ ฮะแล้วก็ส่วนนี้ส่วนบนแล้วก็ตรงนี้จะมีใบขึ้นไปมีใบฮะมีใบขึ้นไปนะแล้วก็เนี่ยข้อหนึ่งปีหนึ่งข้อหนึ่งปีหนึ่งวงหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งครับเขาถึงว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์เพราะวงละปีวงละปี วงหนึ่งปีหนึ่งวงหนึ่งจะโผล่ขึ้นมาปีหนึ่งวงหนึ่งโผล่ขึ้นมาปีแล้วก็คือกลางคืนเนี่ยขึ้นมากิน น้ำค้างแล้วคนที่จับเนี่ยนะฮะต้องคนดูเป็นฮะพอขึ้นมาใบเนี่ยเหมือนคนนะฮะห้าแฉก อ๋อนั่นแหละต้นนั้นใช่แล้วมือธนูก็ยิง